ตืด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 
โอ้
มี วิธีที่10ทำไมมันไม่ให้เลือกวะ Osiris นี่แหละ ไปแล้ว ไอ้เกมมึงเลือก Osiris ได้ปะ เยสบักคิวแม่งเซนทูโน่ว่ะ
คันนี้ก็สวยดีว่ะน่าซื้อว่ะ
อันไหนอะ
รถแล้ววะ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้สัส
อะไรวะ what the fuck
ลงมากันหมดเลยแต่เด้อ
ล่วงกันหมดไอ้สัส เอ้า
ลงกันหมดทุกคนเลย
แล้วสนามนี้สนามเหี้ยอะไรเนี่ย
รู้แต่ว่ามันอยู่บนหลังคา อุ้ย ไม่ได้ checkpoint หาย
คืออะไรแข่งกันบนหลังคาอย่างเดียวเหรอ
เอ้า ไอ้สัตว์ ไอ้เก่งลงไปอีกแล้ว เฮ้ยบักคิวแม่งไปได้เฉยสุดยอด คิวแม่งที่หนึ่งแล้วว่ะ สุดยอดเลยคิว
โอ้ย เหี้ยรถใครระเบิด
กู อุ้ย ทางไหนวะ ยืนแม่งนำหน้าเลยสัตว์รอด้วย
ไม่ได้ จะปั๊ม
<laughs>
เฮ้ยมันทำไมไกลจังวะไกลขึ้นเรื่อยๆเว้ย เอ้าเสียการทรงตัว
อยู่น้ำโด่งว่ะรอบนี้ โอเค
เอาไอ้เชี่ยติด ติดเชี่ยเลยเนี่ย
<laughs> แตกแล้ววะ มาเร็วมาเร็ว
ไอ้เชี่ยมันไกลจังวะ
ไม่เคยเล่นเหมือนกัน เจ๊คิวแม่งมาแล้ววะ
เอ๊ะมันไกลจังวะเฮ้ย
นี่ เนี่ยฉันใส่แล้วเนี่ย ใช่ป่าวะ
รอบเดียวเหรอ
เออรอบเดียว ทางตรงไม่ทันกูหรอกคิว รู้จัก Osiris น้อยไปแล้ว
เออ
ตัดแล้วเนี่ย อุ้ย ที่อะไรวะ checkpoint อยู่ไหน ไม่ถึง ชิบหาย
โอ้ย ชน ชนนะนี่
แม่งหา checkpoint ไม่เจอแล้วมาเกิดนี่เลยนะไอสัตว์โคตรไกลอะ
โอ้โหเกิดโคตรไกลเลย กูแม่งชนเสาไฟ
โอ้ไม่ถึงชิบหาย
เอ้า กูโดดมาไม่ถึง โอ้ยเหี้ยมันไกลจริงๆวะ
ไปถึงแล้วถึงแล้วเนอะ 7K ได้แล้วโว้ย อะไรวันนี้
กูวิ่งเอาแม่งเลย รถติด
ฮะ
<laughs> ก็รถติดอ่ะ
อ้าว respawn ไม่ได้เหรอ
ไม่ก็รถมันติดอยู่นั่น checkpoint มันอยู่ข้างหน้ามันยังไม่ถึงไง
เหรอ
เออ
ไปทางไหนวะเนี่ย เล่นเก่งไปไหนเนี่ย
เอ้าสัตว์
เฮ้ยเก่งหาย ไม่พูดไม่จา โอ้ยเรามีแรมเยอะจังเลยปะอันนั่นไงว่าละ
ไม่มันไม่จบสักทีเดี๋ยวรอบเดียวเนี่ยไอ้สัตว์
แม่งต้องเล็งดีๆตรงนี้สัตว์ นี่ได้แล้วได้แล้วไปแล้วจ้า โอ้โห ชิวมองดูตรงทะเลสัตว์ มีอะไรก็ไม่รู้เหมือนจะมีงานอะ
รถคว่ำนะ อู้
อุ้ยระเบิด อ้าวไอ้เก่งไปไหนมาเนี่ย เงียบกิ๊บเลย
ไอ้กูโดดไม่ถึงอะไอ้เก่ง กูเข้าช่องได้แต่กูโดดไม่ถึง
จิวมึงดู
โอ้ยเหี้ย
ตรงทะเลคิว
สีอะไรวะ
ดูตรงทะเลสัตว์ เหมือนจะมีงานเล็กๆหรือใหญ่วะน่าจะใหญ่เติบ
โอ้ยเหี้ยขึ้นไม่ได้ สัตว์มีบันไดไหม ไอ้ชิบปีนไป checkpoint ดิ เฮ้ยมันมีที่ checkpoint ไอ้มันปีนขึ้นไม่ได้
ไอ้สัตว์ โอ้โห
ไอ้เก่งมึงโดดข้ามเองเนี่ย
ไม่มีปัญหาหรือเปล่าวะ มึงได้ยินเสียงเก่งปะ
เออ กูรู้แต่กูโดดตรงนี้ไม่ข้าม
ไอสัตว์รถกูแรงเกินชิบหาย เนี่ยเส้นชัยเห็นแล้วเนี่ยเส้นชัยอยู่ตรงหน้า
แล้ว กูโดดอันนี้ไม่ข้ามเนี่ย
แต่รถแม่งแรงเกินว่ะทำไงดีอะ เนี่ยพอผ่อนก่อนแม่งก็กระโดดไม่ถึง
กูเนี่ยกระโดดไม่ถึงเลยเนี่ยชนด้านข้างตลอดเลย แม่งทำยังไงถึงไม่ชน ช่วยบอกกูที
ไม่รู้เหมือนกัน
เดี๋ยวกูขี่ขึ้นไปก่อนแล้วกูถอยมาตรงๆยาวๆเลยแล้วกัน
เอารถอะไรมาเฮ้ยเซนทูโน่มันน่าจะถึงนี่หว่า
จูโน่ ให้มันชนด้านข้างเหมือนมันใหญ่เกินอ่ะ
มันต้องเลงให้มันตรงๆดิเฮ้ยได้เฉย สุดยอด เอาชิบหาย ไอ้สัตว์เอ้ย ลงรถได้ป่าวะลงรถไม่ได้ด้วย นูโบมา
ไม่ถึงไอบอล ไอบอลไม่ถึง
เอาไม่ดึงเหรอ ไปแล้วกูวิ่งแล้ว
โดดไม่ถึงว่ะ
วิ่งจะได้ปะเนี่ย
ไม่เชื่อ
ไอสัตว์เส้นชัยอยู่ไกลเกิน อ้าว <laughs> แม่งมีลมไอสัตว์ เฮ้ยเฮ้ย โคตรดีอ่ะ <laughs> กูโดดลงไปแม่งให้กูโดดร่มไอสัตว์
กูรู้แต่ว่าตอนนี้กูโดดไม่ถึง
ไหนอะ มึงก็อย่าเบรกดิ
ไม่กู ตั้งท่าอยู่
ไม่มึงก็ตั้งลำตรงๆ เออตรงนี้เราไปเลย น่ะมึงไม่ตั้งลำให้มันตรงๆอ่ะ
เอ้า ไม่ตอนที่มันตรงมันก็ไม่ถึงเว้ยกู สองรอบแล้วที่มันไม่ถึงเนี่ย
ถึง มึงต้องเลี้ยวด้วยดิมึง เนี่ยมึงขึ้นมาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวดิ ไม่ก็กูตั้งลำไอ้สัตว์
ไม่ตั้งอย่างงี้มึงก็ไม่ถึงอยู่ดีเนี่ยมึงถอยไปมันก็เลี้ยวอยู่ดี เห็นปะ
ไม่เลี้ยวไม่เลี้ยว
มึงต้องให้มันไอ้นี่ดี เออ เนี่ยรถมึงเลี้ยวอ่ะ นั่นไง
เออเดี๋ยวมึงรอดูมันไม่ถึงสองรอบแล้วที่มันตั้งแบบไม่ชนหาอะไรแล้วแม่งลอยไปอ่ะ
ไป
แต่มันไม่ถึงจริงๆไอ้เหี้ย
ถึง เออ นี่ไง
น่ะ
อย่าเลย
นี่ไงถึงแล้วไง
ก็เพิ่งถึงเนี่ยไอ้เหี้ย
เนี่ย เออ
ขนาดกูไม่ชนสักรอบกูไม่เบรกด้วย สองรอบไอ้สัตว์แม่งไม่เห็นถึงเลย ไอ้เหี้ยชนกลางลำเลยแล้วแม่งก็ ไม่ผ่าน
มึงดูตรงทะเล
เอาไอ้เชี่ยกูล่วง
ไอ้เก่งเขายัง ไอ้เก่งทำไมเสียงมันเดี๋ยวมาเดี๋ยวหายวะ
โอ้ยเชี่ยรถคว่ำ กูไม่ชอบด่านที่มันโดดๆอ่ะกูแม่งขี้เกียจปรับกล้อง
ไอ้เก่งเข้าเส้นแล้ว ไอ้คิวเร็ว
ไปทางไหนเนี่ย อ้าว
อ้าว
ไม่เห็นได้เข้าเลย
โอ้เป็นหมื่นเลยอ่ะ